จากคอมเมนต์ของคลิปแทงบาวคลิปก่อน พบว่ามีคนเมนต์ว่าคลิปมันมากพี่ คลิปมันมาก มันมากใช่ไหม ฉันจะเล่นดูให้ดูอีกคลิปเลย ไปดูเลยครับพี่น้อง เอาละครับคุณผู้ชมครับ ตอนนี้คุณอยู่ใน Nectar Channel Channel เกือบทั่วไปที่ใครๆก็ดูได้ วันนี้เรากลับมาอยู่ในเกม Tank Brawl กันอีกรอบนึง ซึ่งวันนี้นะครับเราจะมาเล่น ที สามสิบสี่ แปดสิบห้า Rudy เหรอ ใช่ครับ ที สามสี่ แปดห้า ซึ่งมันถูกย่อมาจากแบบของจริงในเกม World of Tank นะครับ ซึ่งมันก็น่ารักมากๆ เรียกได้เลยว่าปืนกลของมันเนี่ย เป็นปืน tier หนึ่งใน World of Tank เลยนะ อันนี้ไม่ได้พูดเล่นนะ และและในตอนนี้นะครับ เราก็จะมาเล่นเจ้าคันนี้กัน ทีสามสี่ของน้องคัตยูชาเผื่อบางคนอาจจะไม่เข้าใจว่าน้องคัตยูชานี่คือใคร ใครที่เคยดู Girls und Panzer จะเข้าใจนะ คือ Girls und Panzer มันเป็นเกมที่พวกอนิเมะผู้หญิง เอ่อ พวกตัวละครผู้หญิงจากแต่โรงเรียนมาขับรถถังสู้กัน ไม่อยากจะเชื่อ ว่าผู้หญิงสามารถยกกระสุนของ เค วี สอง ได้ แข็งแกร่ง เออช่างมันเถอะเรานอกเรื่องเกินไปแล้ว ก็ครั้งนี้นะครับ เราจะมาเล่นเป็นเจ้า ที สามสี่ แปดสิบห้า คันนี้กัน นับว่าเป็นรถถังดีทีเดียว ซึ่งผมต้องให้คุณผู้ชมได้ยินเสียงเกมและเกมเนี้ยเสียงค่อนข้างที่จะเบา และผมก็ใส่หูฟังอยู่ตอนนี้ รู้ไหมครับว่ามันหมายความว่ายังไง หมายความว่าผมต้องเร่งเสียงให้มันสุด แล้วคุณผู้ชมก็จะได้ยินชัดแจ๋ว และสิ่งที่เกิดก็คือหูผมจะแตก ผมก็เลยใส่หูฟังหลวมๆเนี่ยแหละ โอเคแล้วพูดนอกเรื่องมากเกินไปแล้ว จริงๆผมก็จะอัปเกรดรถถังนะ เนี่ย ผมก็จะอัปเกรดนะ แต่ดูนี่สิ ตังค์ไม่พอ เฮ้อ เราจะมาเล่นดูสิ เรามี คือตอนนี้เรามีทำลายฐานศัตรู ขโมยเหล็ก แล้วก็อันนี้มันจะเหมือนแบบโดดร่มในเกมอื่นๆนะ แต่รถถังโดดร่มไม่ได้มันก็สู้กันแหละ ตายแล้วไม่มีเกิดใหม่โหมดนี้ คุณเห็นไหมครับโหมดนี้ โหมดโหมด Last Stand โหมดที่มีรถถังเชอร์แมน และโหมดที่มีรถถัง ที สามสี่ อยู่ด้านซ้ายมือของคุณ นั่นแหละ และโหมดล่างสุดที่เปิดอยู่นะ บินไทเกอร์ นั่นแหละครับ มีสามโหมด ตอนนี้ผมยังปลดล็อกไม่หมด เพราะผมไม่ได้นั่งเล่นยังไงล่ะ ตอนนี้อยู่ tier สามกำลังก้าวเข้าสู่ tier สี่ ไม่ใช่ tier สี่สิ ลีกครับลีก เออใครเล่นเกมอื่นมาน่าจะรู้น่าจะคุ้นๆนะว่าลีกคืออะไร อ่ะเราไม่พูดเยอะแล้วเราจะไปดูกันเลยว่ามันจะเป็นยังไง ไปกันเลยครับ มาแล้ว เฮ้ รู้สึกว่าทีมันจะมีทีสามสี่สองคันนะเนี่ย ไปเลย โอ้ สุดยอดเลยครับ อะไรสุดยอดเหรอ หูผมจะแตก อืม หูจะแตก เอ๊ะหัวเราะทำไม เรียกได้ว่าเล่นตาหนึ่งนี่ผมต้องถอดหูฟังทิ้งเลยนะครับตอนนี้ มันทำไมไอ้หนูไอ้หนูไอ้หนู ซึ่งตามจริงนาทีสามสี่มันยิงกระสุนเป็นแม็กไม่ได้นะครับ แต่ คิดแล้วมากับเกมนี้ อืม เสียงสุดยอดจริงๆ อ่ะหลบได้ เอออ่าอ่าเอาไปกินเอาไปกินโอ้เย่แล้วมันจะทำลายฐานเราได้แล้วครับคุณผู้ชม อ่า ไม่ยอมหรอกพวกเกมมันกระจอก <laughs> ผมได้ เอ็ม วี พี ถูกใจ เฮ้อ หูเทียบแตก เอาละครับตอนนี้เรากลับเข้าสู่หน้าหน้าห้องที่เป็นโรงเก็บของเราก่อนนะกันนะครับ แต่ก่อนอื่น ขอตัวพักหูแป๊บหนึ่งนะครับขอตัวพักหูก่อน เอ้ยอะไรไม่หูโคตรเจ็บเลย เฮ้ยเจ็บหู แม่ง เอาละครับตอนนี้เรากลับมาแล้ว จะไปดูกันอีกรอบหนึ่ง ทีสามสี่ของเจ้าคันนี้ ไปดูกันเลย ตอนนี้มาสู้อีกรอบนึงครับอู้ฝั่งมันมีไอ้ ปืนกลเยอรมันนี่นะ เราต้องระวังเพราะว่ามันมีสองคันถ้าเกิดมันลุมแล้วก็ผมตายเนี่ยผมตายโหงแน่นอน <laughs> ตายโหง เอาล่ะเราจะเริ่มจากการไปจากการมาทางฝั่งซ้ายกันนะครับ เพื่อนก็ไปเรียบร้อยแล้ว หัวร้อนโอเคเพื่อนเพื่อนหัวร้อนอ้าวอ้า ไอ้พวกศัตรูไม่ยอมเฝ้าฐานเนี่ยแหละครับมันก็จะเป็นแบบนี้แหละนะครับ ปล่อยหาตัวเองอ่ะ เอเฮเฮเฮ ไอ้พวกศัตรูโง่โอ้โอ้โห โว้โหว้าว ว้าวโห ที่ผมว่าโหไม่ใช่เพราะเลยนะครับหูผมจะแตกเอ้า อ่า ตายแล้วหูผมเฮ้ยเฮ้ยมาทำไมมาทำไมมาทำไมเฮ้อเฮ้อ เฮ้อมาทำไมไอ้หนู คิดจะซ่าเหรอน้อง ได้แล้วครับ double kill เกมนี้นะคุณเก่งนะคุณจะสามารถเอามาเล่นได้เลย สุดยอด มาแล้วมาแล้วอืมอืมเจอเหียมสี่สี่กระสุนเป็นแม็กหน่อยเป็นไง คือ T สามสิบสี่ในเกม World of Tanks นะครับจะยิงนัดหนึ่งแล้วก็โหลดแต่รู้สึกว่าครั้งนี้มันจะมีกระสุนเป็นแม็กเลยนะครับที่บอกว่าสุดยอดมากๆโอ้แย่แล้วโอ้ว้าวไอโง่ ยิงอีกยิงอีก เพิ่มเพิ่มอ่าต้องขอบคุณหินช่วยไว้แต่ว่าผมต้องหนีก่อนนะครับเพราะว่าเลือดผมจะหมดแล้ว ซึ่งเกมนี้มันก็ฮิวเลือดได้คลิปก่อนผมก็บอกไปแล้วถ้าคุณไปหาดูนะ เชื่อไหมมันไม่มีคนไปหามันไม่มีใครไปหาดูคลิปผมหรอก น่าเศร้า ไอเดียมันก็จะตายแล้วเออ แตกสิเว้ย <laughs> ชนะครับ ได้ เอ็ม วี พี เหมือนเช่นเคย เกมนี้ถ้ามันจะเล่นง่ายๆถ้าเกิดคุณมี step นะครับมันไม่ใช่ World of Tanks คือถ้าเกิดคุณกดยิงเนี่ยมันจะเล็งให้เอง คุณต้องมี step สมองสมองน้อง สาเหตุที่คุณรู้ไหมครับว่าทำไมผมต้องเปิดเสียงเกมให้ดังๆหนึ่งผมขี้เกียจหาเพลงมาใส่เป็น background คือไม่ใช่เคยว่าขี้เกียจนะผมไม่รู้ผมไม่รู้ชื่อเพลง <laughs> อนาถเท้ ไม่รู้ชื่อเพลงเรามาเปิดกล่องกันเลยครับ ดูซิดูซิจะได้อะไร แถบให้ขยับใช่ไหม จิ้มเลย ได้ตังมา ได้ค่าอัปเกรดของเชอร์ชิลมา น้อยเท อ่าอัปเกรดเพนที่สี่อีกรอบหนึ่ง มันก็จะให้อัปเกรดอยู่ได้เอาละครับสำหรับ T สามสี่ของน้องคัตยูชา เทเด ซึ่ง เราจะไม่ได้เล่นแค่ T สามสี่ของน้องคัตยูชาเปลี่ยน คุณคงจะรู้จักคันนี้นะครับ รู้จักรถถังตำนานในโซเวียตหรือเปล่าครับ หอคอยสตาลิน เค วี สอง จำได้ว่าใน World of Tanks มันไม่หัวโตขนาดนี้นี่หว่า นี่มันหอคอยสตาลิน เพลงมา ซาโยเกโบชิเวนิสพอแล้วเราจะมาเล่น เค วี สอง กันนะครับซึ่งมันมีกระสุนสองนัดจริงๆมันโหลดนานกว่านี้ซึ่ง คิดเลยคุณคิดคุณจะคิดอะไรมากกับเกมแบบนี้เหรอ ไปดูกันเลย มา มาเลยไม่กลัว ลุยเลยครับ เราอยู่ทางเราเกิดทางฝั่งขวาแล้วก็ลุยแล้วก็ลุยผ่านทางฝั่งขวาไป ง่ายๆยิงยิงยิง โอ้โห ซึ่งท่าไม้ตายของเจ้าคันนี้ก็คือแต่ใส่น้อง พุ่งชน เราสามารถพุ่งชนศัตรูได้อย่างง่ายดายด้วยพลังแห่งรถถัง เค วี สอง โอ้โอ้โอ้โหโอ้โห โอ้โหเกมค้างเออ มาดิเฮ้ อีโม อืม ถ้าเป็น เค วี สอง ใน World of Tank เนี่ย <laughs> พูดถึง World of Tank อีกแล้ว World of Tank Blitz นะครับ ไม่ว่าผมจะอยู่เกมไหนผมก็สามารถวนกลับไปหา World of Tank Blitz ได้เสมอ โอ้มันจะฆ่าผมทิ้งแล้ว โอ้ โอ้ ไม่ได้แอบหรอกไอ้น้อง โอ้ โอ้โห เอ้เฮ้ลาก่อน โอ้ เกือบไปครับ เกือบตายแล้ว ผมต้องผมต้องหาที่หลบด่วนตอนนี้ไม่งั้นผมจะตาย นี่ไงได้แล้วพุ่มไม้ อย่า อย่า เฮ้ยมันรู้เว้ย เฮ้ยมันรู้อ่ะ แกรู้เหรอ เกมไม่มีสิทธิ์ที่จะมารู้ที่ซ่อนของข้าเว้ยไอ้ เค วี สอง โอเคทุกคนผมผมต้องขอจากจากโลกนี้ไปสักแป๊บหนึ่งนะครับ ตาย ไม่เป็นไรครับ เราแก้มือได้ เอาล่ะตอนนี้ อ้าวไอ้นี่มันมาหาเราด้วยเฮ้ย มาทำไม มาทำไมกระสุนไม่ถึง แย่ว่ะ เฮ้อ ไอ้หนุ่ม มาทำไม ได้แล้วครับ ฆ่าไปหนึ่ง easy มันไม่อยู่ฐาน เสร็จดีครับ ไม่อยู่ฐาน เจ้าคันนี้เหมือนจะเป็น แต่แต่ว่าเจ้าคันนี้ไม่เหมาะที่จะไปทำลายฐานนะครับ เพราะว่า damage มันโคตรเบาเลย เนี่ยเห็นไหมครับ มันต้องเป็น ที สามสี่ ไม่ก็ Panzer สี่ เห็นไหม เห็นไหม ผมแพ้แน่ เออ ลาก่อนแพ้แน่ เดฟิต อ่า แพ้ แพ้แล้ว เฮ้ยเราเราตอนนี้เราก็แพ้นะครับ เกมนี้เป็นเกมที่สนุกมาก คุณสามารถโหลดโหลดได้ทาง Google Play Store โหลดเลยพิมพ์พิมพ์ว่า Tank Bow รู้ว่าอ่านว่า Tank Bow หรือว่า Tank Biwi เออเออ ผมไม่เก่งภาษาอังกฤษ New Event เหรอ แม่งเสียงทีนึงแม่งโคตรแสบแก้วหูเลย ดีนะที่เกมนี้ยังมีเออเสียงเสียงประกอบของตัวเพลงอยู่ ผมจะได้ไม่ต้องไปหา back เออเพลงมามามาประกอบ เพราะผมขี้เกียจ เสียเวลา ไม่ใช่ว่าเสียเวลานะครับ ผมหามาคือ ผมไม่รู้ชื่อเพลง แค่แหละ เฮ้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  เอจำได้ว่าก่อนอัปเดตหัวมันไม่โตขนาดนี้ไม่ใช่เหรอ ช่างมันเถอะ สำหรับใครชอบคลิปนี้ ถ้าชอบก็กดไลค์ชอบชอบมากๆ กด sub อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยล่ะ ถ้าเกิดจะให้ผมเล่นอีก เออสามารถ โอ้ยเลยแป๊บนึงนะครับ สมองกำลังประมวลผลเออโอ้ ถ้าเกิดใครอยากจะให้ผมเล่น อีกรอบอีกรอบแล้วก็ สามารถเม้นใต้คลิปได้เลยนะครับ ว่าอยากให้ผมเล่นอีกรอบหรือไม่ เดี๋ยวถ้าเกิดไม่อยากให้เล่นก็บอกได้นะ เอาละครับ ตอนนี้ต้องขอลา คลิปก็ก็ ก็ต้องขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ สำหรับครั้งนี้ จบคลิปไว้เพียงเท่านี้แล้วครับ บ๊ายบาย อยากให้เล่นอีก เม้นบอกได้เลยนะครับ จบครับ
Here we stand, open arms. This is home where we are, ever strong in the world.